ต้องเห็ดใหญ่
จ้ะ มาเก็บเห็ดซอยตา พร้อมกับสายๆตาแล้วจะปลูกเห็ดวิธีการขั้นตอนการปลูกเห็ด มีอย่างแน่ส่วนผสม เดี๋ยวสิได้เบิ่งตาแล้ว แฟนคลับเขาเรียกร้องมาเขาอยากเบิ่งขั้นตอนวิธีการปลูก แปลงปลูกเป็นแบบใด
โอ้แพงมาก
ไม่ได้ปลูกจากแปลงนะตา
มื้อนี้ปลูกสองแปลง
โอ้ไม่ได้ปลูกสอง
บ้านก็ปลูกสอง
ไว้ก็สองแปลง
อืม
ปลูกเทื่อละหลายบ่ได้แต่ว่าหากปลูกไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆบ่ให้ได้หยุด
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ เป็นชุดเป็นชุดไป
ให้ได้เก็บ
เห็นอันของอันจีนกับวาลินพอปลูกเป็นอันนั้นปลูกฟาร์ม
ว่าคือบ่เคยเห็นเอามาขายบ่โดนน่ะ
มันหัวก็ลงอีกเนี่ย อีก10 มื้อ กะสิประมาณวันที่10กว่านี่ละมันจังเสียมาขาย จ้ามันหัวก็ปลูก มันหัวก็ปลูก
เห็ดซุ้มนี่มันก็อยากซ่าก็เห็ดอันนี้อยู่เนาะ เห็ดซุ้มมันลงน่ะ
10 มื้อ ของตาเด้จักมื้อ
10 มื้อ
อ้าว
10 มื้อคือกัน
บางเทื่อก็บ่ถึง10มื้อนี่ล่ะ
8-9 มื้อ
มันว่าสิลงไว้อยู่บัดนี้สิเขียนไว้อยู่มันค่อยสิรู้จัก
เออ
มันค่อยสิรู้จักว่ามันสิจักมื้อมันสิกำหนดมื้อโป่งมื้อปลูก ถูก บางเทื่อก็ลืมก็มีเนาะ2มื้อ
ตั้งแต่
หาสัญยักษ์พุ่นเลยเด้อน่ะ
บัดหาบลุงนั่นละ
แต่ว่าบ้านเขาก็โอ้ยก็เล่นจับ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 เลย ผมเขาชินน่ะ
เขาคล่องแล้วเขาเอาขายเนาะ
ของเขานี่โอ้ยลงมาฮอด นี่ฉันนึงก็ปวดบีแข้งกัน
ขั้นตอนในการปลูกเนาะค่ะ เปลือกบักถั่วเขียวแช่น้ำไว้คืนหนึ่งให้มันอุ้มน้ำดีๆ
มันอุ้มน้ำดีๆแล้วก็ปูนขาวโหย
จ้า ห้อยแปงอ่ะ
โหยอันน้ำเปียกทั่วน่ะ
โอ้ปูน
ขาเชื้อ
ขาเชื้อแล้วก็ไปห้อยแปงน้ำ
โหยแปลงน้ำ ขาเชื้อรา
จ้ะ
กันเชื้อรา
เอออ่ะตาเอาเปลือกบักถั่วเดี๋ยวไปเบิ่งฟังของ ยายมาเราสิปลูก ข้ามได้บ่น่ะยาย
ได้
ได้คอยมาเด้อ
เตยัน
ได้อยู่ดอก
จะใส่เกิบห้ามตก
<laughs>
เอาใส่ไปรถเหยียบแข็งๆน่ะตัวแข็งน่ะนั่นน่ะตัวทางต้นตกน่ะน่ะนะตัวแข็งมันน่ะ
โอ้ ตัวแปะ อ่ะข้ามน้ำ
เดี๋ยวค่อยทูเอา
ข้ามน้ำ ข้ามหนอง <laughs> อุ้ยตาย
เบิ่งวิธีทำมัน
ขั้นตอนวิธีการทำมีบล็อก พื้นมันก็ปรับพื้นแล้วก็ใส่ปูนขาวเนาะ
ปูนขาว
เออ มีโหปูนขาว
เออ มีบล็อกอ๋อ
ห้อยขี้บักทั่วสองเที่ย
อย่าอัดสูงกว่านั้น
ฮะ
อย่าสูงกว่านั้นสูงโพด
นี่
เออ
สูงโพดติ
สูงโพดมันฮ้อน มันฮ้อนหลายมันบ่นั่นดิ
อืม แปลงหนึ่งสิมีอยู่25บล็อกเนาะเห็นอยู่
25 บล็อก
นับแล้ว เออ อันนี้เป็นส่วนผสมอย่างเนี้ยนะยายเนี่ย
ปุ๋ยคอกกับไคข้าว
ปุ๋ยคอก
ผสมกัน
อ๋อ โอ้ขั้นแรกคือเอาปุ๋ยคอกหว่านพื้นก่อน
โรยประมาณ2กำมือ
อืม
โรยเลาะ หลังมันน่ะ
จ้ะ
ก็เปียกถั่วใส่
บล็อกแรกกับ เปลือกถั่วใส่บล็อกแรกเนาะค่ะชั้นแรกเนาะชั้นแรก
จ้ะ บอกแรก เราก็เฮ็ดให้เสมอกันลูกเปียกถั่ว
จ้ะ
ก็โรยไคอีกเที่ยหนึ่ง
อ๋อสั้นคายอีก
เป็นสองชั้น
อ๋อไว้ข้างๆ
เปียกถั่วทับลงไป
อืม เราเฮ็ดบล็อกไว้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็จั่งค่อยเอา อันเชื้อเห็ดมาฉีกบ่ฉีกแล้วก็มายาย
ปุ๋ ยโรยก่อน
อ๋อปุ๋ยโรยตรงใดปุ๋ยอั่นปุ๋ยสูตรหยัง
โรย ปุ๋ยยูเรียเนี่ยโรยนำร่องอันนี้
อ๋อเออๆจ้ะเอา
ประมาณโลหนึ่งสิใส่ สี่แปลง
อืมแปลงหนึ่ง25บล็อกเนาะ อืม
อันนี้ก็คมอีกเที่ยหนึ่ง
อ๋ออีกหน่อยเดียว เออให้มันแน่น
คมให้มันแน่น
อ๋อจ้ะตาพันกับยายมาโอ้ปลูกเห็ดนี่ล่ะค่ะขั้นตอนในการปลูกเห็ด เห็ดฟางที่ลง
ยังสูงอยู่สูงอยู่
ดิน
กระเพียมัน
สูงเอ้ออันนี้สูงอยู่นะ
บ่มันสูงโพดมันฮ้อนหยัง
แม่นอยู่
ออกบ่ได้เด้
อื
ออกแต่ล็อกขอบซิเด้
ม เอออันนี้ยายเฮ็ดสูงกว่าตาอยู่ตายังบ่เฮ็ดสูงตาเฮ็ดเท่ากันลิ้นเลยเด้อยายมาเบิ่งดูเนี่ย
มันฮ้อนมันฮ้อนมันบ่ออกนั่น
<laughs> เออ
ผู้คล้อง
ยายยังเฮ็ดสูงกว่าตาอยู่นี่กองบล็อกนี่สูงนี่
อันนี้ก็มาเฮ็ดเนาะ
เอออ่ะ
ไปแกอยู่หั่นบ่
อยู่รถพุ่นละ
โอ้อันนี้เฮ็ดท่าตาที่เขาไปธุระก่อน
เดี๋ยวเปียกถั่วให้เพิ่น
บ่เปียกตัว
อืม
เพิ่นมาแบ่งเปียกถั่วซั่น
อืมจ้ะ
เฮ็ดคือเก่า
จ้ะเฮ็ดคือเก่าเนาะ นี่ล่ะค่ะวิธีขั้นตอนในการปลูกเห็ดฟางลงพื้นดินนี่เพิ่นก็สิเอา มูลงัวตากแห้งแล้วมาผสมกับคายข้าวคายข้าวที่เพิ่นสีข้าวในโรงสีแล้วค่ะ นะ ขั้นตอน จ้า ตอนนี้ยายมาเรามาเตรียมเชื้อเห็ดมายองให้มันออกแตกออกจากกัน เพื่อที่จะได้ไปโรยบล็อก ไปฉีกนะ ฉีกแบบนี้เนาะ ฉีกให้มันแตกออกจากกัน เราก็ไปโรยข้างบล็อกเลยเนาะแม่นบ่ โรยนำบล็อก
โหย ช่องที่มันว่าง ที่เราเฮ็ดไว้
จ้า
โหยแล้วก็เอาคายโหยอีกเที่ยหนึ่งโหยบางๆบ่
ยายโรยปุ๋ยแล้วบ่ อ๋อ จ้ะ
โหยปุ๋ยก่อนแล้วจั่งโหยเชื้อบ่ทันได้โหย
อ๋อโรยเชื้อค่อยมาโรย
จ้า
รำข้าวอีกเนาะ
โหยแล้วก็น้ำหด
อ๋อ ผ้ายางคลุม
หดประมาณ6 หาบ7 หาบนี่ล่ะ
โอ้ต่อแปลง
7 หาบบัว ต่อแปลง
อ๋อ ให้มันชุ่มไว้
แล้วก็เสร็จ
เราคลุมผ้ายางไว้จักมื้อเราจั่งค่อย
3 มื้อ
โอ้ คลุมไว้จั่งซี้เลย3 มื้อ
จ้า3 มื้อแล้วก็มาเปิดเอาไม้สัก
ค่อยจั่งมาเปิดลม โอ้โกง
เปิดแล้วเอาน้ำหด
โอ้ 3 มื้อหดโกงเฮ็ด
หด 2 หาบบ่ต้องหดหลาย
โอ้ หด2 หาบ
แล้วก็โกงคุมไว้อีก 3-4 วันก็ได้เก็บ
โอ้ บ่หลายมื้อตัวนั้น 7 8 9 มื้อเด้อเนาะ แค่นี้ก็ได้เก็บแล้วบ่หลายมื้อดอกนะ
บ่หลายแล้ว
ตื่นแต่เช้าเราได้มาเก็บมาเนาะ ฟ้าวเก็บเดี๋ยวมันบานเนาะ สายๆมานะ ยายเลาฉีกเชื้อเห็ดอยู่
เฮ็ดแดดก็แดดอยู่นี่แหล้ว
จ้า เฮ็ดบล็อกเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ยายก็สิเอาปุ๋ยยูเรีย
โหยปุ๋ย โหยบางๆถ้าโหยหนาเห็ดมันสิเปื่อย
คล้ายๆว่าเร่งมันเนาะ เร่งความเจริญความเติบโตของมัน โรยรอบข้างเนาะ บ่ได้เอาใส่บล็อก
โหยช่องโลหนึ่งก็สิได้ประมาณ4 แปลงคือเราบ่ใส่หลายใส่หลายบ่ได้เห็ดมันสิเปื่อยมื้อโกงอย่าหดหลายหดประมาณ2 หาบพอ
โอ้ หลังจากที่3 มื้อผ่านไปเรามาโกงให้อากาศเข้าแล้วเราก็มาหดแม่นบ่
หด3 มื้อ
หด
โอ้หด 3อันมื้อแล้วก็เปิดลม
3 มื้อหด เออ 3 มื้อเปิดลม
เปิด ลมแล้วก็หดเฟียงอีกพุ่นวะ
โอ้
หดหลัง
หดเฟียงให้มันซุ่มมาติ
ให้มันซุ่มบ่ให้มันแดดลวกหลาย
เออ ให้มันชุ่มน้ำไว้ บ่ให้แดดลวกฟาง หดฟางข้างนอกนำแม่นบ่
หดข้างนอกนั่นละ
เออ แสดงว่าหดข้างในแล้วก็มาหดฟางอีกแม่นบ่หดเปิดลมอะ
หด เปิดลมน่ะ เห็นเห็ดปั๊บ หดหลัง หดให้เปียงซุ่มเลยล่ะ
จ้ะ
หดซุมื้อกันเห็ด เห็ดใหญ่แล้วแฮ่งหดดีหดหลาย
โอ้ถ้าหลังจากที่เราได้เก็บแล้วเราก็หดฟางนี่บ่ซุมื้ออะ หดที่เราโกงแล้วนี่แม่นบ่
เห็ดสิพอเก็บทอโปมือทออันเนี้ย
อืม
เอาน้ำใส่เลยบัดนี้
อืมเร่งน้ำ
เร่งน้ำให้มันชุ่ม
โอ
ให้มันอืนเข้าทั้ง้ในพอ
จ้ะ พอเราเห็นเห็ดว่าเกิดแล้วเนาะค่ะเราก็มาเบิ่ง
มันจังอันใหญ่
เปิดลม 3มื้อเปิดลมเราก็มาหด มื้อที่7ที่8หรือนั่นเนาะมาเปิดเบิ่งอีกเออหดข้างนอกอีก
หดทั้งนอกเด้อ บ่แม่นเปิดหดหดทั้งนอก
จ้ะ หดข้างนอกให้ฟางแบบหดแบบเนี้ยค่ะเป็นแปลงซี้แล้วเราก็เอาน้ำหด อืม เอ๊ะตาเรามาแล้วตั่วบัดนี้ จ้ะยายแปลง เลาะข้างไป ยายก็สิโรยปุ๋ยยูเรียเร่งความเจริญเติบโต หลังจาก
ได้เชื้อ5ก้อนแปลงหนึ่ง
ว่ายางยายแบบนี้แม่นบ่มันก็สินั่นไปเองแม่นบ่
จ้ะ เราหดน้ำมันก็สิไปเอง
อ๋อก็ถือว่าบ่ยายหลายตั่วนี่
5ก้อน
อืม ยายช่วยได้บ่ บ่ บ่ยายหนาๆเนาะยายบางๆเนาะ
บ่ ยาย
เฮ็ดช่วยยาย
บ่แข็ง
มือหยังคือบ่แข็ง แล้วว่ายายบางๆเวลาหดน้ำเชื้อมันก็สิลามไปเองดอกเนาะแม่นบ่ยาย
อืม
โอ้เชื้อมันก็สิลามขึ้นมาในอันนี้เองแม่นบ่ในบล็อกเองเนาะแม่นบ่
อืม
เออมันก็สิขึ้นมาในบล็อกเอง อ่ะก็ยายแบบนี้ ยายเลาว่ามันสิขึ้นมาในบล็อกเอง เพราะว่าเชื้อมันลามอยู่แล้วมันแบบมันจั่งใดล่ะ
ก็สิเกิดเลาะหม้องห้วยๆนี่ล่ะ
อืม แม่นอยู่มันก็สิไปอีหลีล่ะ นี่เฮ็ดไปตลอด
ได้พอ25บ่
จ้ะ
เฮ็ดแดดหลายก็ร้อนเนาะ
นี่นะอุบลเทศแดดมั้งวะ
ตาเฮ็ดแดดจั่งซั้นล่ะมื้อเนี่ย
เอามันสวยจังเที่ยคัน เสื้อที่แล้วลูกแล้วหลานแล้ว
บักนี่บักไปเออ
ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน
อืม
หลานไปโรงเรียนแล้วเขาได้ออกมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ นี่เฮ็ดเป็นร่องสำหรับให้พยางมันลง
อ๋อ
บ่ให้ลมเข้าได้
โอ้เฮ็ดร่องไว้
เฮ็ดร่องไว้ เมื่ออากาศมันเข้าได้ให้ พยางปกมิดชิด
อืม อืม
นะหดน้ำก็สิอยู่เด้ นี่อาบน้ำไว้น้ำ
ในบริเวณนี้เนาะอัดปิดน้ำไว้พร้อม เฮ็ดเป็นร่องปิด เดี๋ยวพยางคลุมไว้
เดี๋ยว
อืม
โหยในลังพอแล้วเอามาโหยน้ำเสียนี่อีก
โอ้เอาคายกับมูลสัตว์มาโรยอีกโอ้โรยตามพื้นทับ
โหยอีก
เชื้อเห็ดไว้อ๋อ เร่งการเจริญเติบโตให้ปุ๋ยเนาะให้ปุ๋ย
ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยเชื้อ อืม
โหยบางๆบ่ให้ถมก็ดอกกระเดีย
อืม
ถมหลายมันสิออกบ่ได้
มันก็เป็นปุ๋ยให้มันเนาะ ปุ๋ยเร่งว่าก็ว่าได้ จั่งปุ๋ยยูเรียนี่ก็เป็นตัวเร่งให้มันเจริญเติบโต
ปุ๋ยเร่ง
จ้า ส่วนมากเขาใช้แต่ปุ๋ยยูเรียเนาะ
ยูเรียเกียก็ได้
ถ้า แต่ถ้าเป็นแปลง
ปุ๋ยเกียก็ได้
อ๋อ ยูเรียกับปุ๋ยเกลือ ว่านั่นนี่เสร็จแล้วที่เขาก็หดติบัดนี้
หด
อ๋อเอาน้ำหดเพิ่มความชุ่ม หดแล้วก็เอาผ้ายางมาคลุม
จ้าพยายามคุ้ม
ผ้ายางคลุมฟางคลุมไว้
ฟางไปคุ้มเทิงก็เป็นว่าเจ็บ
อ๋อ3 มื้อเขาก็มาโกงให้อากาศขึ้นแบบนั้นแม่นบ่ เออโกงอากาศขึ้นก็เปิดช่องลมให้อากาศ3ช่องตาละว่า
มือโกงก็หดน้ำอีก
มื้อโกงก็หดแปลงอีก
หดแปลงอีกก็หาบนึงหาบหัวนะ
อ๋อหดแปลงอีกหาบหนึ่งสองหาบเนาะให้มันชุ่ม
มือโกงบ่ได้ใช้น้ำหลาย
มื้อโกงบ่ได้ใส่น้ำหลาย จ้ะ โกงเสร็จแล้วจากมื้อบัดนี้หดอีกอ่ะ
บ่ได้หดอีก นี่จะใส่ล้มบัดอ่ะ
แต่ข้างนอกมัน
มีแต่เปิดลมโกงแล้วอ่ะ
มันจะเปิดล้ม ให้เห็ดใหญ่บัดนะให้เห็ดเกิด
เห็ดเกิดอีก4-5 มื้อ
ประมาณจาก4 มื้อ
อ๋อโกงแล้วบ่ต้องหดน้ำ4-5
ยังโดน
มื้อ พอเห็ดออกก็ค่อยมาหดมันแม่นบ่
บัดนี้พอรู้จักว่าเห็ดออกก็หดหลังเรื่อยบัดน่ะ
อืมหด
น้ำผมหลังผมเพียงน่ะ
หดพบ อ๋อ
ให้มันชุ่ม
บ่ได้หดในแปลงมันดอกแม่นบ่
บ่ได้หด
บ่ได้ฮื้อหด
อ๋อ
ข้างนอก
บ่ได้รื้อหดหดแปลงที่มันเขาโค้งขึ้น
มีแต่หดทางนอกมัน
จ้ะหดทางนอกให้มันชุ่ม ให้มันซุ่มให้มันซุ่ม ตาพันเราหาบน้ำหด
เสียใส่เชียงบัดนี้มันน้ำใกล้เลยใส่
ใส่หาบเอาแม่นบ่
หดเอา ไม่หาบหดเอา
อ๋อทุกเที่ยก็ใส่เครื่องหด ตาเราหาบหด หดให้มันชุ่ม หดให้มันซุ่ม
เสียสีน้ำนั่นโลดนี้เนาะ ขยายเราเลี้ยงเสียสีน้ำอ่ะ
แม่นบ่ เร็วเดียวเนาะ
เดี๋ยวเนาะขันมันไหลที่ก็ไหลลงมาน้ำที่แล้วเนาะ
เออเป็นร่องไว้
ไหลออกเลย
จ้า หดให้มันชุ่ม6-7 หาบพู้นแหล้วเนาะ
เปียดหัก
8 หาบ โอ้หดหลายอยู่เนาะตา
ใช้น้ำไหลจะบัดแรก
อืมต้องการน้ำหลายแต่บัดแรก
คันบ่หดน้ำไหลนี่เสียสิบ่ออกไปทางใด เสียสิอยู่ซื่อๆ
อืมให้ความชุ่มหลายๆ
ความชุ่มหลายๆให้เสียมันจะขยายตัว
โอ้ ให้ความชุ่มมื้อแรกหลายๆหดน้ำหลายๆมื้อปลูก พอหลังจากนั้นมันก็บ่ต้องการน้ำเนาะมีตั้งแต่เราโกงขึ้นเราก็พรมข้างหลังมันเนาะเออพรมหลังฟาง
ผมหลังฟางให้มันซุ่ม
บ่ให้มันแบบมันร้อนอากาศร้อนจ้ะ
อากาศร้อน
เออมันสิไหม้โพด
ผม
มันสินั่นโพด อืม
คันเฮายามเก็บหรือคันมันแห้งเฮาจะค่อยเปิดออกพรมน้ำอีกคือกันข้างในอ่ะ
เฮาก็เบิ่งตามอันนั้นมันก่อนเนาะเบิ่งตามสภาพมันไปนำ
เบิ่งนั่นก่อน ถ้าเห็ดมันฝนตกมันชมมันหยังอยู่เฮาก็บ่หด
อ๋อถ้าอากาศภายนอกซุ่มอะมันชื้นน่ะ
เออ เออ
ถ้าหากมันแดดๆจั่งซี้เราก็ค่อยเปิดหด
ค่อยเปิดหดน้ำเก็บพอดีล่ะ
จ้ายามเก็บ
เห็ดได้เก็บแล้วพอแล้ว
จ้าเก็บแล้วจั่งหด
เห็ดเก็บแล้วค่อย หดแล้วค่อยเก็บยามมื้อเช้าอ่ะ
เออ โอ
หดต้อนแลง ตอนแลงยามมื้อเช้าไปเก็บ เปิดหดเบิดทั้งหมดแลงอ่ะ
เออ
ยามมื้อเช้าก็มาเก็บบัดอ่ะ
จ้า
มันสิพุ่งขึ้นเลยเห็ดอ่ะ
อืม
มันถึก คือคล้ายๆว่ามันถึก อากาศร้อนนะ
จ้า
ใส่น้ำไปเนี่ยค่อยพอน้ำ
อืม ตามที่ตาพันธุ์เลาว่าเนาะค่ะถ้าปลูกแบบลงดินแบบนี้ถ้าน้ำประปามันก็บ่ค่อยออกเนาะ มันมีคลอรีนส่วนผสมอาจสิเป็นตัวไปฆ่าเชื้อมันก็ได้เนาะ
เออ
เอออันนี้เราแหล่งน้ำธรรมชาติเลยค่ะ แบบธรรมชาติ
แม่น้ำธรรมชาติใช่อยู่
อื ม
เดี๋ยวแล้ว เห็ดรอบสองนี่ออกก่อนเห็ดไหมบ่เลย
โอ
เนี่ยต้อนเขาเก็บแล้วนะเขาคุ้มมาอีกเนี่ย
อืม มันขึ้นอยู่กับเชื้อดีเนาะ
ขึ้นอยู่กับเชื้อ อันนี้ก็ออกอยู่หักออกบ่ดีปานใด
จ้ะอันนี้ตาแล้ว
เชื้อบ่ดีปานใด
รื้อแปลงเก่าค่ะแปลงที่แบบว่าเก็บแล้วเห็ดมันวายแล้ว เห็ดมัน เบิดอายุเก็บตาเลาก็สิเอา พลาสติกเอาฟางตรงนั้น มาใช้ในแปลงตรงนี้ แปลงที่ปลูกใหม่
เนี่ยมันก็ออกอยู่นะออกบ่เท่าใด
อ๋อ อันนั้นปลูก รุ่นแรกว่าแม่นซันเห็นเออนั้นได้โดนแล้วหั้นน่ะเห็นผ่านไปผ่านมา โอ้ พวกนั้นก็สิมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเก็บซุมนั้นแม่นบ่ยายมา
ใช่
พวกนั้นน่ะ มื้ออื่นอีกเนาะแม่นบ่เก็บมื้ออื่นอีก
อื่นก็สิบ่ได้หลาย
เออมื้ออื่นอีก อีกมื้อฮื้อมื้อหนึ่งก็สิเก็บซุมโก่งนี่อีกแม่นบ่เนี่ยทางหลังน่ะที่โก่งไว้นั่นบ่
จักสิจักมื้อแล้วนะ
<laughs>
3 มื้อไป
เอออีก3มื้อเอาพอดีละ ตายแล้วเอาพลาสติกเก่ามาคลุม อืม เออ คลุมผ้ายางให้มันจดกับร่องที่ตาแล้วเอาหมักจอบเสียบซับไว้ อืม
ขังขัง ขอไปพ่อรถเดียว
เออเจ้าย่างไปหยังพุ่น
เออ
มาจับส้นนี่นำเลา
อย่างตะกี้มันเฮ็ด20หลังมันเลิกจากบนนั่น
โอ้เขาเฮ็ดกาไว้20ไม้หนึ่งแม่นบ่น่ะตาความยาว
บ่ โหไม่นึงเลย
สามแปลง
ได้สามแปลง
อืม ไม้หนึ่งได้สามแปลง
ถัดจากที่ห้า
อืม
ดีนะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิมาเบิ่งสองแปลงนี้ที่ยายมากับตาพันธุ์เลาเก็บค่ะ ว่า ผลผลิตมันสิออกได้หลายส่ำใดเนาะยาย ปกติมันก็สองแปลงนี่ก็สิได้50โลก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแม่นบ่
ลางเทื่อก็ได้
ลางเที่ยก็ได้ติ ถึงบ่ถ้ามันออกดีๆสิจั่งได้50โลอะ
ถึง
อ๋อถ้ายัง
โอ้ 30 โลนี่ซ้ำเพิ่งเก็บเข้านี่ก็ได้แล้ว
เออ
บ่ สองนาน
สองนาน
สองนาน ก็น้อยดอกสิถึง50ว่ะ
สองนานน่ะติ
เนี่ยสองแปลงที่เราเก็บนะ
อ๋อ สองแปลงเนี่ยเออสองแปลงเนี่ย
อย่างหลายก็40
อืม
ได้อยู่
อืมเดี๋ยวสิลองมาติดตามผล <chuckles>
ถ้ามาเบิ่ง
เออถ้าเบิ่งตอน มื้อที่มันออกมันออกดอก เดี๋ยวสิมาติดตามผลสองแปลงนี้ขั้นตอนวิธีตั้งแต่ปลูกฮอดเก็บ ฮอดออกดอกตาตอนนี้ตาเลาก็เอาฟางมาคลุม คลุมก็เป็นเสร็จเนาะค่ะ คลุมไว้ลักษณะแปลงนี้ เพราะว่าสองแปลงนี้เราปลูกเมื่อวานนี่ค่ะ สองแปลงที่เราเฮ็ดไว้นี่ปลูกเมื่อวานนี่ คลุมไว้ 3 มื้อ เปิดอากาศ ให้อากาศเข้า เปิดอากาศทั้งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงตา
ตอนมากกับยามมื้อแลงแดดอ่อน
อ๋อ แดดอ่อนยังมาเปิดอากาศ
กับยามมื้อเช้าแต่เช้า
เปิดอากาศก็โก่งมันแบบนั้นลักษณะแบบนี้ค่ะ โก่งขึ้นไว้ลักษณะแบบนี้ เอาไม้เสียบโก่ง ถ้าความชื้นมันแห้งหลายฝนบ่ตกก็คือต้องได้เอาน้ำพรมไว้ให้มันชุ่ม ลักษณะโก่งแบบนี้ค่ะ โก่ง เอาไม้ไผ่โก่งขึ้นลักษณะแบบนี้ นี่ก็รอแต่มื้อเก็บค่ะบัดนี้ เฮ็ดลักษณะแบบนี้3มื้อแล้วรอแต่มื้อเก็บ ตาก็เอาน้ำหดอีกแปลงนี้
เขาก็แห้งกันแล้ว
ยายแล้วก็เอาฟางคลุมแปลง บ่อยากให้มันตากแดดโดนเนาะ
ตากแดดเสียมันตาย
ตากแดดแล้วเชื้อมันตาย ที่ ตาเราปลูกได้3มื้อแล้วก็สิไปโก่งไม้ให้อากาศมันเข้า ให้ เห็ดมันได้แพร่เชื้อ ลามให้เชื้อมันนั่น มื้อที่9ที่10ก็ถือว่าเก็บขายได้แล้ว
คันมื้อใดโคบสิบอกแล้วแม่
เออบอกเด้อเดี๋ยวสิมาหาอีก
สิบอกอยู่
ตาก็หดอีกแปลงนี่
จะมาเกี่ยวกับพี่ดี
<laughs>
โอ้อย่างที่นี่
พอดีเลยเด้อน่ะตา
เออนี่มันตัดพอดีอยู่
เออ ตัด25วักพอดี
ตัดไว้25ไม้หนึ่งเขาก็วัด แล้วก็เทศ ตัดเอา ให้มันเสมอกัน คันเฮ็ดแล้วก็คือบ่ยากเฮ็ดอ่ะ
แม่นเนาะบ่ยากแม่นอีหลีน่ะมีแต่รอเก็บอะอย่างเดียวบ่น่ะ
แม่ มัน จะทะเลาะเจ็บมันยากแต่บาดเขาเฮ็ดปลูกเขาอัดหลังนี่ละ
อืม อืม
ตอนมันคือยาก
อาเสร็จ
คันอยากกินข้าวเขาเถียงกันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> กูกับอีไผยังกลางหนองโอ้บักแท้ตาบอดแท้
อืม จ้ะแล้วทีนี้ SawEsan ก็สิได้มาติดตามแปลงเห็ดสองแปลงนี้ว่ามันสิเกิดน้อยเกิดหลายเกิดดีจั่งใด ยายมาเลาบอกว่าถ้ามื้อใดเห็ดออกเลาก็สิไปบอกให้SawEsanมาเบิ่งนำกัน อันนี้ก็คือเป็นการขั้นตอนเนาะค่ะขั้นตอนในการปลูกเห็ดฟางลงแปลงดิน ที่เราเฮ็ดแบบธรรมชาติ เฮ็ดแบบง่ายๆบ่มีโรงเรือนค่ะเอาโรงเรือน พื้นดินธรรมชาติเป็นโรงเรือน จ้ะ ตาเลาก็ไปเอาฟางจากแปลงที่เก่าๆ แปลงที่เก็บแล้วรื้อแล้ว